โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแกะของนะครับที่ซื้อมาจาก Shopee นะครับผม มันเป็นกระเป๋านะครับที่ซื้อมาแทนลูกเก่าผมนะครับ อันนี้ลูกเก่านะครับ โอ้โห โคตรขาดอ่ะ นี่นะ โอ้ใช้ไม่ได้ยังไงวะ โอเคนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคา 200 กว่าบาทนะครับผม โอเค ไปแกะกัน นี่ ว้าว ก็ไซส์ไล่เลี่ยกันนะครับผม นี่นะครับ ไม่ต่างกัน แต่สีคนละสีนะครับ ก็มีช่องกี่ช่องวะ อันนี้มีหนึ่งช่องนะครับ นี่นะครับ ตัวหนึ่งช่อง ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วมีอันนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ โอ้เยอะเยอะเยอะจะเยอะไปไหน แล้วก็มีช่องใหญ่นะครับ อันนี้ช่องใหญ่ อันนี้ช่องใหญ่ โอ้มีกระดาษแล้วก็มีช่องใหญ่ในช่องใหญ่มีช่องเล็กอีกนะครับ เห็นไหมวะ นี่นะครับ มีช่องเล็ก แล้วก็ข้างหลังมีอีกหนึ่งช่องนะครับ นี่ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ชอบแบบกระเป๋าหลาย ๆ ช่องนะครับ ช่องเล็กช่องน้อย ช่องนู่นนี่นั่นนะครับผมชอบอย่างนี้นะครับ เอาไว้ใส่ของอันนี้ช่องนึง อันนี้ช่องนึง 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 แยกให้หมดนะครับ โอเค กระเป๋าก็พอใช้ได้นะครับ ราคา 200 บาท ยี่ห้อก็ประมาณนี้นะครับ ไป สายก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สายตัวสาย ก็ยืดได้ไม่ใช่ยืดได้คือทำให้มันแบบยาวๆได้นะครับผม โอเค แต่ว่าใช้ทนไหมมันก็ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยทนมากไม่เหมือนหนังแท้นะครับ อันนี้เขาเรียกหนังอะไร หนังสังเคราะห์เหรออะไรประมาณนั้นแหละ โอเคนะครับ ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย